วันนี้มีประเด็นใหญ่เกี่ยวกับรูเบน อโมริม ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ว่าเขาจะลาออกหรือถูกปลดหรือไม่ และเริ่มมีกุนซือหลายรายที่ถูกโยงเข้ามา หากรูเบน อโมริมถูกเด้งออกไป ตอนนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันคือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของรูเบน อโมริม ในฐานะกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาออกสตาร์ทได้แย่ที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกและไม่เคยชนะ สอง เกมติดในลีกภายใต้การคุมทีมของเขา เขาทำผลงานสุดห่วยแตก โดยแพ้ไปแล้ว สิบเจ็ด จาก สามสิบสาม เกม จากผลงานมันชัดเจนมากว่าเขาสมควรถูกไล่ออก อย่างไรก็ตาม รายงานส่วนใหญ่บอกว่าสถานะเก้าอี้ของเขายังคงค่อนข้างปลอดภัยในตอนนี้ เหตุผลสำคัญก็คือ ถ้าสโมสรปลดเขาก่อนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ซึ่งยังไม่ถึง หนึ่ง ปีหลังเซ็นสัญญา สโมสรจะต้องจ่ายค่าชดเชยถึง สิบสอง ล้านปอนด์ และอีนีออสก็ไม่อยากเสียเงินก้อนนี้ อีกทั้งยังมีความกังวล เรื่องภาพลักษณ์ที่ออกมาไม่ดี ที่ต้องไล่กุนซือออกภายในปีแรก ดังนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจริง อาจเกิดขึ้นหลังเกมเจอฟอเรสต์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไป ตำนานยูไนเต็ดอย่างแกรี่เนวิลและเวนรูนี่ต่างพูดไปในทิศทางเดียวกันว่ามันไม่ได้ผล และไม่เชื่อว่ารูเบน อโมริมจะแก้ไขได้ แม้ความผิดจะไม่ได้อยู่ที่ผู้จัดการเพียงคนเดียว แต่ต้องรวมถึงนักเตะและบอร์ดบริหารด้วย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสภาพทีมในตอนนี้มันไม่ work และไม่ดีพอ ตอนนี้เริ่มมีชื่อกุนซือถูกโยงเข้ามา อย่างเช่นชาบี อนันเดสที่โรมาโนรายงานว่าเขาสนใจงานพรีเมียร์ลีกและพร้อมมาคุมทีมยูไนเต็ดหากได้รับข้อเสนอนอกจากนี้ยังมีข่าวลือจากทอล์กสปอร์ตเกี่ยวกับกุนซือ สาม คนได้แก่เซอร์แกเรต เซาเกตที่ว่างงานอยู่ โดยเซาเกตจะมีชื่อเสมอ เวลาที่ยูไนเต็ดต้องการกุนซือรายใหม่ โดยส่วนตัวผมไม่คิดว่าเขาจะเหมาะสมกับงานนี้ เพราะประสบการณ์กับสโมสรไม่ค่อยดีนะ เขาเคยทำทีมตกชั้นกับมิดเดิลสโบและถูกปลดไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อนโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ คนนี้น่าสนใจ กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงกับคริสตัลพาเลซโดยเขาทำสถิติไม่แพ้ใคร สิบแปด นัด และคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพโดยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ และล่าสุดก็เพิ่งชนะลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกด้วย ทั้งที่เขาเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายราย แต่ก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนในรายของแกรแฮมพอตเตอร์ที่ถูก บี บี ซี หยิบไปใส่ในคอลัมน์ข่าวลือ แต่ก็ถูกมองว่าแหล่งข่าวมีที่มาไม่ชัดเจน เพราะเขาเพิ่งถูกเวสต์แฮมปลดออกจากตำแหน่งและไม่น่าเป็นไปได้ที่ยูไนเต็ดจะเลือกเขาเข้ามาคุมทีม เพราะพอตเตอร์ก็ทำผลงานได้ไม่ดีก่อนที่จะถูกปลดด้วย สุดท้ายนี้เกมถัดไปยูไนเต็ดต้องเจอกับซันเดอร์แลนด์ในลีกและต่อด้วยศึกใหญ่ที่แอนฟิลด์และนี่อาจเป็นจุดชี้ชะตาของรูเบน อโมริม ถ้าเขายังไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ บอร์ดบริหารก็คงไม่มีทางเลือก อาจจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลง และรายชื่อกุนซือทั้งหมดนี้ก็อาจจะเข้ามาแทนที่เขา